ปืนใหญ่นะครับนะครับปืนใหญ่ทองเหลืองนะครับนะฮะประวัติศาสตร์เคยใช้งานมาแล้วเป็นที่ระลึกนะฮะ ตอนนี้ได้อยู่ในพระราชวังของกษัตริย์เว้ในอดีตก็คือเวียดนามณปัจจุบันนะครับนะฮะ เอ่อได้เข้าไป โซนด้านในเขตพระราชฐานชั้นในนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างครับที่ทางเดินเข้าไปพระราชวังไดโนสนะครับ อยู่ทางนี้นะครับผม ไดโนสนะครับที่เวียดนามนะครับอยู่ที่เวครับผมนี่คือทางเข้าพระราชวังไดโนสอยู่ส่วนหน้านะครับผมต่อสู้กับกับกับไทเซินนะครับ นะฮะพอเสร็จสงครามก็ เก็บไว้เป็นที่ละที่สัญลักษณ์นะฮะ ทำจากทองเหลืองครับก่อสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งแปดศูนย์สองจนถึงปัจจุบันนี้ก็ สองร้อยสิบเจ็ดปีนะครับ ราชวงศ์นี้ก็คือ มีสิบสามพระองค์นะครับองค์สุดท้ายก็ต้อง สละราชนะครับเพราะทน แรงบีบ ของฝรั่งเศสไม่ไหวนะครับ ก็เลยไปต่อไม่ได้ก็ได้สละราชนะครับ กำแพงนี้ก็สูง หกเมตรนะครับยาวยี่สิบเมตรและกำแพงรอบเมืองครับพื้นที่ยาวประมาณ นะครับพื้นที่รอบเมืองก็ สิบกิโลนะครับ กว้างมากครับผมกำแพงวังนะครับส่วน ชั้นที่สองนะครับนะครับ เห็นไกด์บอกว่าเดินวันก็ไม่ทั่วครับผมนะฮะนี่ก็ให้เดินในในพระราชวังนี่เดินไปบางส่วนนะครับ วังนี่มีสิบสามพระองค์นะครับ ก่อสร้างได้หนึ่งแปดศูนย์สองราชวงศ์แรกนะครับ ถ้าเทียบกับต้นยุคของรัตนโกสินทร์และ รัชกาลที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็สละราชสมบัติใน สิบสามนะครับองค์ที่สิบสามเนื่องจากว่า ทนแรงบีบบังคับของฝรั่งเศสไม่ไหวเนื่องจากเรื่องการปกครองนะครับซึ่งท่านไปต่อไม่ได้ สละราชดีกว่าสุดท้ายก็อพยพลี้ภัยไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับเที่ยวไปบางส่วนนะครับวันนี้นะครับ เมื่อกี้มีการแสดงด้วยครับผม ฟังนะครับของ กษัตริย์เวียดนามนะครับอยู่ที่ เวนะครับนะฮะเวนะครับ ก็คืออยู่ที่เวียดนามกลางครับผม ผมนี่ส่วนด้านบนของกำแพงนะครับ อของของกษัตริย์เวนะครับ มีกองตีน่าจะตีเตือนภัยและตีบอกเวลานี่ไม่ทราบนะครับผม นะครับ ก็เป็นสถาปัตยกรรม ของเวียดนามฮะ นะครับ เหนือกำแพงนะนี่ประตูทางเข้า กำแพงชั้นที่สองนะครับนะครับอันนี้โดยรอบในเขตพระราชฐานนะครับของ กษัตริย์เวในอดีตที่มีกิจกรรม ของราชวงศ์จะมา ประกอบพิธีกรรมทาง หลังกำแพงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ด้านในสุดก็ กำลังบูรณะอยู่นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็โดนระเบิดนะฮะเสียหายกำลังบูรณะ บูรณะสร้างใหม่นะครับ โถงนะฮะ ที่ว่าอยู่บนกำแพงเมืองนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่เป็นห้องโถงนะครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่ ระฆังบอกเวลานะครับ ดูระฆังฮะสีเขียวๆ ตีบอกเวลาครับผม
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเชิญด้านนี้นะครับ
ของยุคกษัตริย์สมัยก่อนนะครับ พระราชฐานชั้นใน เอ่อเหมือนกันนะครับ กว้างมากนะครับผม มีนางสนมกำนันมเหสีอะไรพวกนี้ก็อยู่ในฮ่องเต้ก็อยู่ในนี้นะครับ ฮ่องเต้ของเวียดนามเว้นะครับ ก็ ไว้เปลี่ยน ชุดพระองค์ของฮ่องเต้ฮองเฮาไทเฮานะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบใน ในวังนะครับเขตชั้นในเขตพระราชฐาน ครับ โดยรอบก็กว้างนะครับเขาบอกถ้ามาส่วนตัวอยู่ได้เป็นวันนะครับ ถ้ามาทัวร์ไม่ได้เวลาไม่พอเพราะไม่มีหลายโปรแกรม นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ในส่วนของกษัตริย์นะครับที่ว่าราชการนะครับ ยุคยุคอดีตนะครับ พอสร้างตั้งแต่ หนึ่งแปดศูนย์สองก็สองร้อยกว่าปีมานะครับ กษัตริย์ก็สละราชมาเจ็ดสิบกว่าปีนะครับสมัย ฝรั่งเศสปกครองนะครับ เพราะไปต่อไม่ไหวเพราะโดนฝรั่งเศสบีบนะฮะ ท่านก็ไปเป็นสามัญชน อพยพลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสครับผม นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่ว่าราชการ อามาตย์เสนาบดีคหบดี ก็ต้องนั่งฟัง กษัตริย์หรือมีอะไรแถลงราชโองการก็ เสนอฎีกาให้กษัตริย์และฮ่องเต้ในยุคอดีตนะครับผม หนึ่งถึงสิบสามพระองค์นะครับเป็นอาคารนะครับข้างในก็เป็น เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ทางเดินนะครับ โมเดลจำลองนะครับ ของในพระราชวังแต่กษัตริย์องค์หนึ่งถึงองค์ที่สิบสามนะครับยุคอดีต สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับโมเดลจำลองนะครับ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะถ้าบูรณะเสร็จก็ ก็สวยเหมือนโมเดลจำลองนะฮะ ของพระราชวังด้านหลังนี้ก็เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อให้ประชาชนและชาวต่างชาติได้ชมกันนะครับ นะครับบริเวณโดยรอบนะครับ ฮะโอ้ และมีตามังกรนะฮะ ของกษัตริย์ด้วย นะฮะ อ่า ปกครองต้องมีตามังกรประทับใน เอกสารหรือฎีกาต่างๆนะครับ ถึงวันอันสมสมบูรณ์ ภาษาอังกฤษและคอมพิวต์เนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ เขาเรียกตา ราชสาร ประมาณนั้นนะครับ ราชฐานนะครับ นี่ก็โซนชั้นในส่วนหนึ่งนะครับ นะครับผมนี่ก็นี่ก็โซนชั้นในครับวิดีโอถ่ายโดยรอบนะครับ ถ่ายที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับผม นะฮะ วันเวลาก็ผ่านเร็วมากนะครับเผื่อแป๊บเดียวสองร้อยปีละ ทางเข้านะฮะหรือทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับ ของพระราชวังนะครับ กำแพงในกำแพงรอบเมืองนะครับ เราจะมีคูเมืองเป็นสระน้ำนะครับ ตัวกำแพงนี่สูงหกเมตรนะครับ ความยาวด้านละยี่สิบเมตรนะครับนี่คูเมืองนะครับผม